คันนี้ถ้าอยากให้อากาศถ่ายเทเอาผ้ายางออก นะครับเอาผ้ายางออกได้นะครับบางสิ่ง่บางอย่างที่เขาขนนะครับอยากให้อากาศนะครับถ่ายเทได้
พี เนี่ยดึงออกได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอ้อมนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะอ้อมก็จะเอารถกระบะ ตู้ทึบนะคะ เชิงพาณิชย์ของเอาเป็นคันนี้ก่อนละกันสีขาวนะคะ เป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ ปี 13 หัวเดี่ยว ราคาคันนี้อยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นเองอ่ะฟังไม่ชัดใช่ไหมคะ 329,000 บาทอ้าวสวัสดีค่ะพี่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับมาสายนะครับวันนี้มาสายยังดีกว่าไม่มานะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่คันนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
E3 นะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือหน้าตานะครับหน้าตาของแชมป์นะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวนะครับจะไม่มีโครเมียมถ้าเป็นพวก4ประตูหรือแคปนะครับเขาจะเพิ่มด้วยโครเมียมขึ้นมานะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นลักษณะนี้นะครับหน้าแชมป์แล้ว
ค่ะ ค่ะ หน้าแชมป์แล้วนะคะ
และสิ่งที่ตามมานะครับน้องอ้อม
จ๋า
ก็คือช่วงล่างนะครับสมรรถนะนะครับของเขานะค่อนข้างจะดีเลยนะครับรุ่นนี้
อ๋อ ค่ะ เอาง่ายๆนะคะคันนี้อ่ะมีจมูกมาด้วยนะคะ มีดั้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หายใจสะดวกโล่งสบายนะคะเดี๋ยวพาดูรอบๆคันเลยดีกว่าค่ะพี่หนึ่งว่าคันนี้สเปครถเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ ก็บอกด้วย
ลองพาดูรอบคันหน่อยค่ะพี่
นะ ให้ดูนะครับไฟหน้านะครับก็ยังใสอยู่นะครับ ใสอยู่หมายความว่านะครับรถคันนี้นะครับถ้าจอดตากแดดเยอะๆนะครับมันจะขุ่นจะมัวแล้วก็พลาสติกนะครับจะเริ่มกรอบจะออกเหลืองๆนะแต่ตัวนี้ยังไม่ เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่ารถก็ยังค่อนข้างจะดูใหม่อยู่และตัวนี้นะครับน้องอ้อมได้เครื่องตัวใหม่มาด้วยนะครับเครื่องตัวใหม่หมายความว่ายังไงนะครับเป็นเครื่อง
ค่ะ
2005 นะแต่มันเป็นเครื่อง
ค่ะ
VN Turbo แล้วหมายความว่ามันเป็นเครื่องที่ กำลังนะครับดีขึ้น นะครับแล้วก็แถมมาด้วยการสิ้นเปลืองที่น้อยลงนะครับประหยัดขึ้นแรงขึ้นว่างั้นก็ดีนะ
โอเคครับลูกเพ่
มาต่อนะครับข้างหน้านะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กมานะครับอันนี้ลูกค้าเขาก็ไปใส่เองนะใส่ล้อแม็กมานะครับข้างหน้าเป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อของโตต้านี่นะครับล้อติดรถ
แล้วทางด้านหลังล้อเป็นยังไงบ้างคะพี่หนึ่ง
คันนี้ก็จะเป็น ล้อซิ่งนิดนึงนะครับเป็นล้อซิ่ง6ก้านนะครับเป็นล้อแม็กนะมันอยู่ใส่มานะครับหลายคนบอกว่าแล้วใส่ล้อแบบนี้มันบรรทุกหนักไม่ได้ใส่มาเพื่ออะไรนะครับรถนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องบรรทุกหนักเสมอไปนะครับเพราะว่ารถถ้าเกิดเขาบรรทุกหนักจริงๆนะครับหนึ่ง เขาต้องใส่ล้อกระทะผ่าหรือเพลาลอยแล้วก็เสริมแหนบคันนี้นะครับบ่งบอกให้ท่านลูกค้า เห็นได้เลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถใส่ตู้ทึบมาก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เอาไปบรรทุกหนัก นะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับล้อแหนบนะครับยังเดิมล้อใส่ล้อแม็กปกตินะครับยางบางถ้าเขาเอาไปบรรทุกหนักนะครับมันจะไม่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ก็คือความสบายใจนะครับ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆเลยพี่มาเรื่อยๆเลยด้านหลังนะคะ
เอาเปิดดูนะครับ
อ่ะ
มีอะไรอยู่บ้างนะครับจ้าเอ๋
มีจ้ะพี่มีของนิดหน่อย
นะ อันดับแรกนะครับ
อ่ะให้เห็นว่าเวลาแบกของเนี่ย รับน้ำหนักยังไงได้บ้างเอา
ไม่ใช่หรอกครับน้องอ้อมผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้เลยนะครับว่า
อ่ะ ใช่
จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรใส่ไว้หรอกครับก่อนที่จะไลฟ์สดก็เลยให้เด็กยกขึ้นไปใส่ดูนะให้มันมองว่าเราก็ใส่ของจริงนะ
ถูกต้องพี่ ใช่
ตู้บรรทุกนะครับไว้ใส่ของได้นะครับ แล้วทำไมเปิดปุ๊บตู้ต้องว่างนะครับก็เลยเจตนานะครับลองใส่ดู
ลองใส่ดู
นะครับลองใส่ดูนะครับนิดนึงนะครับว่า มันวางได้จริงนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับน้องอ้อม
ค่ะ จ้าพี่
ปกตินะพี่ตองหนึ่งบอกไว้เลยนะครับน้องอ้อมว่าเขาจะตีไม้กระดานอัด
จ้า ค่ะพี่
แต่ตัวนี้นะครับไม่มีไม้กระดานอัดจะเป็นตะแกรงเหล็กมันดีกว่าไม้กระดานอัดตรงไหนรู้ไหมครับ
ความแข็งแรงพี่
ถูกต้องครับไม้กระดานอัดถ้ามันโดนน้ำนะครับมันจะพอง และมันจะผุนะ
จ้า
และมันจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ตัวนี้นะครับข้างนอกเป็นสเตนเลสนะครับมันบางๆนะเป็นเหมือนทรงสังกะสีแล้วก็เสริมลูกกรง
จ้า ก็เสริม ลูกกรงเข้าไปอีก
นะคันนี้ก็
เพิ่ม
เหมาะ
ความหนาเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว ตู้เนาะพี่เนาะ
นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ
อ่ะเปิดมาให้หมดเลยพี่
ขึ้นดูครับ ขึ้นเลยครับขึ้นได้ไหม นะครับเราต้อง
ฮึบ
จริงจังนะครับที่เราต้องทำได้ทุกอย่างที่ให้น้องอ้อมขึ้นไปดูนะครับผมจะแจ้ง
จริงจัง จริงจังแค่ไหนแค่ไหนที่เรียกจริงจัง
ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คือที่ให้น้องอ้อมนะครับขึ้นไป
อือหือ
ในกระบะนะครับเดี๋ยวจะ ไม่รู้นะครับว่าความสูงเท่าไหร่นะครับจากท้องนะครับจนถึงข้างบนเนี่ย1.80 ม
อือหือ
นะครับให้ดูนะครับว่าแผงประตูนะครับคอนโซลต่างๆนะครับไม่มีนะครับรอยที่ นะครับรู้สึกว่าเห็นแล้วมันจะสะดุดตาว่ารถคันนี้มันโทรมมาหรือแตกหักมาหรือจะขีดเที่ยวนู่น
ถูกต้อง
ไม่มีนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับอารมณ์แรกเลยนะครับ เฮ้ยนี่รถมือสองเหรอ
ถูกพี่
นะ นี่รถมือสองเหรอแสดงว่าเขาก็ต้อง นะดูแลได้
ดูแลดีมากค่ะพี่
ถ้าไม่งั้นมันไม่ได้แบบนี้จริงๆนะดูเบาะ
ใช่
นะดูเบาะนะครับดูเบาะตึงไม่มีขาดและก็ไม่มีคำว่าไปเย็บมาใหม่นะทีนี้เราก็เดี๋ยวจะไปต่อด้วยข้างหน้านะครับเพราะว่าข้างในเราให้ดูแล้วมันก็สะอาดสะอ้านดีนะครับเข้ามาแล้วรู้สึกว่าตกใจนะว่ามันคือรถมือสอง
อืม
ที่ใช้แล้วแต่ยังคงสภาพนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับในราคาปี
ค่ะ
13 นะ ได้รถเดิมๆสภาพสวยแถมหลังคามาอีกนะครับปีขนาดนี้ 329,000 บาทไม่แพงแล้วครับ
ถูกต้อง
ผ่อนก็เริ่มต้นอยู่เดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับแบบสบายๆประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย
เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะพี่ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องของ Toyota Vigo ปี 13 คันนี้นะคะ
สภาพห้องเครื่องนะครับคานเดิมหน้าเดิมน็อตฝากระโปรงไม่มีเคยถอยนะครับ
ค่ะ
เดิมทั้งลำนะครับบอกกันจริงๆนะครับซูมลงไปยันคานข้างล่างนะครับก็ยังเดิมนะนี่การลักษณะนะครับของการดูรถนะครับรถสวยๆ
สำหรับคันนี้นะคะตัว Toyota Hilux Vigo นะคะปี 14 นะคะราคาอยู่ที่ 369,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะคันนี้
มันมีแต่แบบนั้นนะครับพี่
อ่ะ ลองดูก่อนได้นะคะในตัวของ Hilux Vigo แชมป์นะคะหน้าแชมป์คันนี้ตัว J นะคะกระจังหน้านะคะขอบโครเมียมลม เทานิดนึงนะคะแล้วก็เป็นตัวสัญลักษณ์โตโยต้าชัดเจนนะคะคันนี้ไฟหน้านะคะเป็นแบบฮาโลเจนเนาะค่ะ
กระจกนะครับดูนะครับต้องใสนะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็ส่วน ตัวนี้นะครับ ที่เขาทำให้มาเป็นลักษณะนี้เพราะอะไรน้องอ้อมรู้ไหม
เพราะอะไรคะพี่
เพราะว่ารถนะครับของโตโยต้าเขาดีอย่างหนึ่งถ้าเป็นตัวท็อปเลยเขาจะใส่ไฟตัดหมอกมาให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่เป็นตัวท็อปนะครับใส่มาไว้ให้เรานะครับไปใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับไว้เราใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้ก็คือเอาไปใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับแค่ใส่ไฟแล้วต่อปลั๊กได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะมาต่อมาดูล้อกันเลยดีกว่าสิ่งที่อยากจะบอกนะครับน้องอ้อมคำในคันนี้พี่ถึงบอกว่า
ค่ะ ค่ะ จ้า
มันสวยงามจริงๆนะ
ค่ะ
เจอปุ๊บนี่ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่ามันเป็นรถมือสอง
ค่ะพี่
รถดีไม่ดีนะครับดูได้จากที่ว่าลูกค้านะครับเลือกใช้ยางนะครับเป็นยางของบิสโตนนะครับดอกยางยังเต็มนะครับขนยางยังไม่หลุดนะแล้วก็เป็นยางใหม่ๆนะครับยางใหม่จริงๆและอย่างหนึ่งนะที่อยากจะชี้ให้ท่านลูกค้าดูทีละจุด
จ้า
นะว่ามันใหม่สมราคาคุยหรือเปล่าดูข้างในนี่คือสีนะครับที่มันมาจากโรงงานสีข้างในมันจะเป็นผิวขรุขระ นะครับแต่ไม่มีขี้ดงขี้ดินติด
อืม
นะเมื่อเปิดเป็นโครเมียมนี่มันทำให้
มาเรื่อย
อะไรรู้ไหมครับน้องอ้อม
ๆค่ะ
อารมณ์นะครับ
จ้า
ตอนนี้เรานึกถึงมันไม่ใช่จับรถกระบะ มันเหมือนเราจับรถเก๋งรถระดับรถซีดานหรูๆเรามองนะครับนี่หัวเดียวนะมือจับจะเป็นสีดำ
อืมพี่ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ตัวนี้นะครับจะได้ความพรีเมียมมากขึ้นนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็กระจก นะครับกระจกมองข้างต้องครอบด้วยโครเมียมแล้วก็ให้ไฟเลี้ยวมาในตัว
ค่ะ
มันดีตรงไหนน้องอ้อมรู้ไหม
อือฮึจ้าพี่
มันดีตรงที่ว่า หนึ่งละมันดูสวย
อือฮึ
สวยเสร็จปุ๊บ option เฮ้ยไฟเลี้ยวต้องมีกระจกมองข้างมันจะดูแพงหน่อยแล้วก็ สวิตช์ไฟฟ้าต้องเป็นกระจกไฟฟ้าแต่อีกอย่างนึงครับที่เขาผลิตออกมาแบบนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะพี่
เพราะมันจะทำให้เห็นนะครับสัญญาณเวลาเราเลี้ยว
อือฮึ
ได้อย่างชัดเจนนี่คืออีกวัตถุประสงค์นะครับพอมาเห็นข้างหลังเสร็จปุ๊บผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับน้องอ้อม
ค่ะ โอ้โห ตะแกรง จ้า
ทำไมคันนี้มันถึงดูหลังคามันลักษณะนี้
อ่า
เราต้องแจ้งก่อนนะครับว่ารถคันนี้นะครับมันเป็นรถไว้สำรองใช้
ค่ะ
แทบจะไม่ได้ขนของแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่อยากให้ดู
อ่าฮะ
แม็กไลเนอร์
ดูแม็กไลเนอร์
ไม่มีแม้กระทั่งรอยนะครับไม่มีแม้กระทั่งรอยนะครับผมบอกเลยว่า เขาไม่ได้บรรทุก
อืม ดีมาก
นะ
คันนี้
และก็คันนี้นะครับใครอยากได้น้องอ้อม
จ๋า
คันนี้จะเตี้ยกว่าคันหัวเดียว
160
160นะครับก็ไซส์มาตรฐานนะครับข้างหลังนะครับดูได้เลยนะครับน็อตไม่เคยมีแม้แต่ขยับเลยนะน้องอ้อมนะแล้วก็เหล็กนะครับขึ้นโครงต่างๆนะครับแข็งแรงแล้วก็เสริมนะครับด้วยตะแกรงเหล็กอีกชั้นหนึ่ง
จ้า จ้า จ้า
นะครับ แต่นะครับคันนี้ถ้าอยากให้อากาศถ่ายเทเอาผ้ายางออก
อืม
นะครับเอาผ้ายางออกได้นะครับ
ค่ะพี่
บางสิ่งบางอย่างที่เขาขนนะครับอยากให้อากาศนะครับถ่ายเทได้
เนี่ยดึงออกได้นะจ๊ะไป ดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะพี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
นะครับ น้องอ้อมครับ
จ๋า
อันดับแรกเลยนะครับแผงประตูไม่ต้องนะครับน้องอ้อมครับเพราะมันใหม่อยู่แล้วครับ
เอาออกไปเลยแผงประตู
ให้ดูตั้งแต่เสานะครับเสาหน้าซ้ายนะครับนี่นะครับ
เสาเอกอะคะพี่เออเป็นยังไงบ้าง
เสานะครับแล้วก็มาไล่ขึ้นมานะครับพรมแล้วก็ซูมเข้ามาฝั่งนี้
โอ้โห อ่ะ
มันสวยจริงๆมันเป็น เพดานนะครับของ Toyota Vigo ผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้มันจะเป็นขุยนะครับเป็นขน
ครับผม
แต่ถ้ามันใหม่มันจะเป็นลักษณะนี้
จ้า
ถ้ามันไม่ใหม่นะครับมันจะผ่านรอยทรงรอยซักมามันจะไม่เรียบเนียนแบบนี้
อือฮะ
แล้วก็พวกหมุดย้ำต่างๆนะครับเรียบสนิทแทบจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องเอาแว่นขยายมานะครับให้รู้นะครับว่าผมตัวใหญ่ๆนะครับน้ำหนักเกือบ100 กิโลนะครับผมนั่งข้างหลังนะครับอ่ะ
ค่ะ
น้องอ้อมนะ
จ้า
น้องอ้อมไม่ต้องขยับเบาะไปนะครับ
ครับผม
หัวนะครับไม่ถึงขาไม่ชนนะครับน้ำหนักเกือบ100
จ้า
กิโล
จ้า
นั่งสบายๆนะครับไปข้างหน้าดีกว่าครับน้องอ้อมครับ
ใช่ค่ะพี่
นี่ห้องเครื่องนะใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ออยนะครับอยู่ข้างบนเป็นเครื่อง VN Turbo ระบายความร้อนนะครับเป็นนะครับเอกลักษณ์ของโตต้านะครับดูนะครับน็อตต่างๆนะครับลูกลอกสายพานแล้วก็น้ำยาหม้อน้ำยังสีชมพูนะครับจากศูนย์นะครับสีชมพูนะครับจากศูนย์และใหม่มากไม่เคยแม้แต่จะแกะนะครับ
อ่า เป็นไงบ้างคะพี่อ่าค่ะ อื ม จ้า
วันนี้ต้องขอกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ